ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันมา สอง วัน คิดถึงกันไหมนะ วันนี้แก้มกลับมาพร้อม Redewendung ในภาษาเยอรมันที่คนเยอรมันมักใช้กันบ่อยมากเลยนะคะ ตามฤดูในเยอรมันกันเลยนะคะ บ้านใครหิมะตกบ้างเอ่ย วันนี้แก้มมาพร้อมกับสำนวนที่มีคำว่าหิมะด้วยนะคะ Das ist Schnee von gestern นั่นคือหิมะของเมื่อวาน สำนวนนี้แปลว่าอะไร สำนวนนี้หมายถึงว่ามันผ่านไปแล้ว มันคืออดีตไปแล้ว ไม่มีใครอยากรู้ ไม่มีใครสนใจแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น Du es tut mir so leid dass ich deinen Termin vergessen habe เธอ ฉันขอโทษนะที่ฉันลืมนัดของเธอ Ach, das ist Schnee von gestern อ๋อ ไม่เป็นอะไร มันคือหิมะของเมื่อวานนี้ ก็คือว่าเรื่องราวมันผ่านไปแล้ว ไม่มีใครซีเรียสแล้ว มันคืออดีตไปแล้วนะคะ เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ คนเยอรมันใช้กันบ่อยมากๆเลยนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ในท้ายคลิปนี้แก้มขออนุญาตฝากคอร์สรอบต่อไปของแก้มด้วยนะคะ คอร์สติวสอบ Deutsch Test für Zuwanderer เป็นคอร์สติวฟรีนะคะ แก้มได้สร้างกลุ่มไว้ นักเรียนสามารถเข้ามาร่วมดูใน stream กันได้นะคะ และก็ยังมีคอร์สระดับ อา ไอนส์ คอร์ส อา สอง บี ไอนส์ คอร์สไวยากรณ์ตั้งแต่ระดับ อา ไอนส์ ถึง บี ไอนส์ และก็คอร์ส บี สอง รอบแรกของแก้มนะคะ ฝากด้วยนะคะ